ไม่วัดได้ไหมวัดฟอร์มอ่ะ จริงๆมันมี
พบกับ
ไม่
บ้าเขา ที่เราทำเหมือนเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้เป็นรอยคิงอ่ะ น่ารักเลยว่ะ
วัด
ไม่เด็กข้างล่างหัวเราะอร่อยมาก
ไม่รู้มีวะ ไม่รู้ครับเอาต่อครับ
วัด วัดสิ
สี สีโพดำวันพุธนี้พบกับ
สีโพดำพุธนี้พบกับ
ใครชื่อวะ
มีนักร้องชื่อว้าด้วยเหรอ
พี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม
สีโพดำพุธนี้พบกับ
อีกทีนึงสีโพดำพุธนี้พบกับเอาให้เจ็บคอ
เอาให้ตีนะ
หรือเอาหรือเอาอีกมุกนึงขาล็อก ขาล็อกขาล็อกคล้ายกับนิ้วล็อกอะ
มันจะได้เหรอ
ไม่ได้
ขายใหญ่ดีกว่า
ท้ากันเลยดีกว่าไหม
ฉันไม่ได้โชว์ขาเลยนะเนี่ย สีโพดำที่เออพุธนี้พบกับแมวจิรศักดิ์แล้วก็ค่อยวางไหม สีโพดำเฮ้ยพี่อยากวาง เฮ้ย
แยกกันว่าอีกเอ้า
สีโพดำพุธนี้พบกับพี่แมวไม่ไม่มีใครชื่อ
อ่ะเดี๋ยวผมเรียกผมพูดใช่ไหม
สีโพดำพุธนี้พบกับ
พี่แมวจิรศักดิ์ พยาแมงวันเหรอ
พยาแมงวัน แค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะสี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวัน
พี่โดมแล้วกันสี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวันครับ
เอาวันนี้กูเกิดแล้วนะเนี่ย
แล้วเราก็ทำทำมือทำมือเออ ระวังเจ็บนะพี่กัน
ครับผมครับ
ได้ก่อน ห้า สี่สามสอง
สีโพดำพุธนี้พบกับ
พี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม
ตอนซ้อมไม่มีปานพุ่มนะ
อ้าวผมต้องเรียกชื่อเต็มตอนซ้อมตอนซ้อมตอนจริงต้องเอาชื่อเต็มเขา ผิดแล้วไม่ยอมรับผิดผมก็บอก
ไม่มี ไม่มีนามสกุลนะ พี่ถูกนะ แฟนคลับพี่บอกว่าพี่ถูก
ต้องเรียกชื่อเขาเต็ม
ห้า
อ่ะอย่าตีกัน
เอาทำงานครับทำงาน
เออเดี๋ยว ห้าสี่สามสอง Sipodam พุธนี้พบกับ
พี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม
สี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวันครับ
ที่มั่นใจอะไร
พอพอสี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวันเลยทำยกมือด้วย เออ อ่ะมาขออีกทีขออีกทีขออีกทีทีสุดท้ายได้นะ ห้าสี่สามสอง Sipodam พุธนี้พบกับ
พี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม
สี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวันครับ
อ่ามาอีกอันหนึ่งนะคะ อีกอันหนึ่งอีกสักครู่อีกสักครู่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน